<laughs> ไม่แท้ คนสวยที่จะรักษาหัวใจคน ว้ายเกมหลุดอดเล่นเลยโอ้เสียดาย โอ้ยปวดท้องอ่ะโอ้ย <laughs> ตายแล้วเปิดเกมไม่ติดเลยอ่ะไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวค่ะ เกมนี้มีชื่อว่า Keep Looking แปลว่า มองต่อไปจงอย่าหยุดมองใจพร้อม <clears throat> ใจพร้อม เราทำได้ คลิกซ้ายเพื่อแฟลชคลิกขวาคือรีโอเคสวัสดีค่ะ อันนี้คือ43 วิ speedrun จบใน43 วิวะ โอ้ย เราเอาใหม่เราเอาใหม่ เมื่อกี้เราซ้อม เรารู้แล้ว เรารู้แล้ว หนูขอโทษถ้าหนูทำอะไรผิดไป โอ้โหโอ้โห เป็นอะไรอ่ะวิ่งมีเวลาข้างใต้ด้วยเหรอ สวัสดีจ้า ฉันช่วยไหมด้วย ใจ ตัวเอง มองน้ำยา เมา ไหล มาเธอนะแม่มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไฟดับแล้ว1 2นะทุกคนไฟดับแล้วบอกไว้ด้วยดับ1 2 3มันจะดับ1 2ใช่มันดับหลอกเมื่อกี้ มันดับหลอกเมื่อกี้
It was at this moment that he knew. He fucked up.
จะดูแลเธอเธอเธอจะดูแลเธอในความรักขอแค่เพียงเธอได้พักในใจฉันจะคอยเยียวยาใจเธอ โอ้ว้าวว้าวไม่ว่านานแค่ไหน จะต้องเจ็บช้ำสักเท่าไรช้ำสักเท่าไรฉันจะมีทำให้ปวดใจอยากให้เธอรู้ไว้ไม่ว่านานเท่าไร ตราบที่เธอยังใจฉันด้วยหัวใจ